อัปเดตก็อัปเดตในนั้นแหละ เฮ้ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะผมอยู่กันในเกม มายคราฟ เอาชีวิตรอดหินในโลกฮีโร่ของเรานะครับผมเมื่อกี้จะพูดผิดไปแหละเออผมก็จาก part ที่แล้วที่ผมป่วยและบินเล่นทุกเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่พูดผิด จาก part ที่แล้วที่ผมป่วยและพาทุกคนบินเล่นและต่อสู้กับพวกซอมบี้ไปนะครับผมผมเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเกินไปนะฮะผม ก็เลยลง mod เพิ่มไปแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนถ่ายครับว่า mod อะไร โอเคหมดเวลา โอเคครับผมผมได้ไปลง mod เพิ่มมาก็คือ ก็คือ แป๊บหาก่อนหาไม่เจอ หาก่อนหาก่อน แล้วหาไม่เจอจริงๆ mod ปรสิตนะครับผมเอารวมกันไปเลยนะ เออฮีโร่ปะทะปรสิตไง เออเป็นไง แล้วก็เป็น mod mod อะไรกัน mod ดาบครับพวก mod ดาบ mod อะไรที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็ mod กระเป๋ามี mod กระเป๋าเพิ่ม อืม แค่นี้แหละ เออ ให้มันมีแบบอะไรน่าเล่นหน่อย เออ เพื่อจะได้แบบไม่น่าเบื่อจนเกินไปครับ เราจะมาปราบปรสิตกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ ขอบินสำรวจอีกสักรอบ ปึ๊บ สำรวจอีกสักหน่อยครับผม ยังไงต้อง อุ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ หมู่บ้านนี่แหละ ขอเก็บเกี่ยวโปเตโต้ไปแล้วกันนะครับผม อาหารหลักของเราคือมันฝรั่งกับเนื้อวัวนะ ไม่มีเลย มีไร่เดียวอ่ะ งั้นขอหมดเลยแล้วกัน มัน ขอ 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 อืม ไม่คืนด้วย มันมีของไหม หมู่บ้านผมตั้งชื่อหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านทอแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันจะมีอืม มีไอเทมที่สามารถทำค้อนทออยู่ มันจะอยู่ด้านบน เจอ เจอเลยเนี่ย อ๋อ มีเหล็กแอปเปิล แท่งเหล็ก ขนมปังเกาะก็ไม่เอานะครับผม เนี่ย มีชุดทออยู่ ผมตั้งชื่อมันว่าหมู่บ้านทอแล้วกัน อืม ลงไปก่อน หืม หมู่บ้านมึง หาตรงหาตังมาปรับปรุงหมู่บ้านมึงมั่งนะ เละไม่ไป ชิ้นดีเลย โอเค ไปสำรวจกันก่อนนะครับผม เมียว สำรวจกันอีกรอบครับผมแล้วผมจะกลับบ้านไปครับอัมกระเป๋านะอืมกระเป๋า เมียว โอ้เจอภูเขาครับ ผมก็ลองคิดๆอยู่นะว่าปรสิต วี เอส กับ ฮีโร่ของเราเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นปรสิตหรือว่าฮีโร่จะชนะ เออน่าคิดไหมน่าคิดไหม ผมก็ มีลางสังหรณ์เหมือนว่าปรสิตจะจะชนะไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เราอาจจะชนะก็ได้เราเป็นผู้เล่นไงเรามีพลังแบบซูเปอร์แมนเงี้ยไปต่อยปรสิตทีเดียวตายเงี้ย เฮ้ย นี่แหละ ขอสำรวจหน่อย หยุดบินเออหยุดบิน หากล่องครับหากล่องนี่ไงกล่อง เหมือนเดิมครับมีของ ขณะที่เราไม่รู้จะใช้เอาไปทำอะไร มิวเดินสำรวจ สำรวจต่ออีกสักนิดหนึ่งเอาแล้วเราก็จะไปคราฟของกัน อีกเช่นเคยของเรานะฮะ แมวโหตรงนี้มีถ้ำน่าลงมากเลย แล้วเดี๋ยวก่อนเลย กลับบ้านเลยแล้วกันนะครับผม เก็บของทุกอย่างที่เราหามาได้ หัว creeper อย่างเงี้ย เก็บไปเก็บไป เออแล้วกูลง mod นั้นมานี่ mod เป็นกล่องใช่ไหม mod กล่อง mod กล่อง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 นี่ไง เดี๋ยวขอทำเลยแล้วกันนะผม เพราะว่ารู้สึกว่า ยังไงอะ มันไม่พออะ ที่เก็บของเราไม่พออะ มาสักสองอันก่อน จัดไป ตรงนี้หนึ่งอัน ตรงนี้อีกอันนึงโหเก็บของได้เยอะขึ้น ดีเลยดีเลย เหล็กที่ว่าเราเหลือไหม เหล็กเหล็ก เหล็กหมดแล้วเหรอ มีเผาอีกเออ เหล็กบ้านกูไม่มีเลย บ้านกูไม่มีเหล็กเลย ไอ้บ้า อ๋อมีอยู่มีอยู่โอ้ยใจหายหมด นึกว่าไม่มีเหล็กเลย ขออีกสักประมาณไม่กี่กล่องแล้วกันนะครับผม นี่ได้สี่กล่อง อ่ะสี่กล่องก็มาสี่กล่องเลย จะได้เก็บของได้เยอะๆนะครับผม ก็กล่องไหนดี กล่องตรงนี้เลยแล้วกัน ไป จัดไป อ่า มันก็ได้เก็บเก็บของได้เยอะขึ้นนะ ก็ดีไปครับผม แล้วเราก็จะมาทำการคราฟมา วันนี้ผมกะจะคราฟวูชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็น อืม กระเป๋าแล้วกันนะ แต่ว่าเบื่อกระเป๋าสีเดิมแล้วเนี่ย เบื่อแล้วกระเป๋าสีเดิม ฝนข้างนอกฝนตกอ่ะ ผมไม่รู้มันเสียงฝนตกจะเข้าไมค์หรือเปล่า ผมอยากได้เป็นกระเป๋าสีดำนะครับผม อันนี้แหละ ต้องใช้ขนแกะสีดำ สีดำเราต้องไปหาจากปลาหมึกนะครับผม และแต่ก่อนอื่นก่อนได้เราต้องคราฟกระเป๋าก่อน อันนี้ต้องใช้กระจกนะ เรามีกระจกไหมอ่ะ เสียงฝนจะเข้าไหมอ่ะ ฝนรู้สึกเหมือนฝนจะตกหนักมาก ข้างนอกของผมฝนตกหนักมากครับ มีกระจกอยู่สามอัน เฮ้ย เดี๋ยวไปขุดหาเอาก็ได้วะ เออ ตรงนี้แหละ โอเค รู้สึกว่ามันจะเบาแล้ว เสียงฝน เสียงฝน ข้างนอกตอนนี้ฝนกำลังตกเลยครับผมตอนกลางคืน หนักด้วย ตอนแรกหนักด้วย ฝนตกยังหนักเลย เก็บมา เก็บมา เก็บมาให้หมด นี่ เอามา ยี่สิบสามอันก็พอแหละ แล้วก็เอาไปเผา ถ่านมา เผาอีก ใช้นี้สองอันใช่ไหม แล้วก็ใช้หนังอีกนะก็ อ๋อ เรามีสีแดงไหม สีแดงผมจำได้ว่าเรามีนี่นี่นี่ แต่ว่ามีแบบอันที่ครับแล้วไม่มี มี มีอยู่ มีอยู่ ต้องใช้สองอัน สองอัน อ่าฮะ ขนแกะแดงสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บ มา แล้วก็หนังสัตว์ ผมต้องใช้หนังสัตว์ หนังสัตว์สี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เผาได้เท่าไหร่อะ ห้า แปดอัน โอเค ต้องใช้ ต้องใช้ อืม กระจกนี้สองอัน ขาดนี้กระจกอีกกี่อันเอ่ย ขาดกระจกอีก ห้าครับผม มันก็จะคราฟได้แหละ กล่องกับทองอีก ต้องใช้กล่องกับทอง ผมจำได้ว่าผมมีทองอ่านนี่ไง แล้วต้องใช้เป็นกล่องอีกหนึ่ง กล่องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กระเป๋าเราครับ เกือบทุก ทุกอะไรวะ เกือบ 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 เกือบทุกซีรีส์อ่ะ เออ เอาง่ายๆก็คือเกือบทุกซีรีส์แหละ ทุกซีรีส์เลยแล้วกัน ไม่รู้ เอ้ย ต้องเกือบสิ เพราะเราไม่รวมซีรีส์แรก เอ้ย ซีรีส์แรกกูก็มีกระเป๋า จำได้เปล่าวะ เออ จำไม่ได้อ่ะ หนึ่งจุดสิบหก กูอะมีกระเป๋า มีคลิปรีวิวอยู่ด้วยว่าวิวัฒนาการของตัวเองเมื่อหนึ่งปีก็ไปดูกันได้ แล้วก็คราฟมาหนึ่งอันแบบสวยสดงดงามแล้วก็มา อันนี้ ได้ไปกระเป๋ามันใส่ได้ไหมกลัวมันจะทับทางกับมอดฮีโร่อะ ใส่ได้ครับ แต่ว่าผมถือดีกว่า อืม เพราะว่า ไอ้กด B ของผมมันเป็น laser beam เออ มันเป็น laser beam คือเราเปิดเอาของเลยดีกว่า มันจะได้เร็วๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอนอนแล้วก็ ผมจะไปหาปลาหมึกนะ จะไปฆ่าปลาหมึก เพื่อเอาสีมาทำสีดำ สีดำหรอ เดี๋ยวดูก่อนว่าสีดำทำไงนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน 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 สีดำมันคนอยู่แถว นี่ไง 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 สีเทา โอเค หมึกดำ สีเทา สีเทา อ่าฮะ แล้วขนแกะสีดำ คอนกรีตดำ อ๋อ นี่คอนกรีตดำ ขน ขน ขนแกะ นี่ผงคอนกรีตอ่ะ อืม ตาลายไปหมดเลยวะ หาขนแกะก่อน เฮ้ย ตากูลาย พิมพ์เลยแล้วกัน ขน อ้าว พิมพ์ พิมพ์พิษ ขนแกะสีดำทำยังไง อ๋อ ต้องใช้หมึกดำ อ๋อ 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 ใช้หมึกดำเลยครับ คือไม่ต้องไป ไม่ต้องอะไรมากนะ อืม ฆ่าไป โอ้ย โอ้ย ฆ่าแล้วแหลกมาก นี่ เอามาเยอะๆเลยครับผม นี่ไง ฆ่าไป ได้ประมาณหกอัน โอ้ย กดผิด กดผิด เราจะไปหาทะเลกันนะฮะ ตรงนี้อีกสามตัว มัน drop น่าจะสองแน่เลย ตัวละสอง มันสุ่ม เออ กูขอโทษ มันสุ่ม นี่ไง มี กูมีพลังสไปเดอร์แมนอยู่ ตีทีเดียวตาย ปึ๊บ ตี ตีไป ได้มาแปดอันว่ะ หรือเก็บไปหมด อ่ะ เก็บไปหมด สิบอันอะ พอแล้ว แค่นี้แหละ กลับบ้านเลย ได้กระเป๋าสีดำแล้ว แต่ก่อนอื่นก่อนใด กูมีขนแกะก่อนหรือเปล่า เออ รู้สึกว่าขนแกะเราจะน้อยด้วย มีอยู่หกอัน ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีขนแกะอีก โอเคครับ ไปหาขนแกะก่อนเลย บินไป โอ้ยต้องหาโอ้มามามา ต้องไปหาขนแกะก่อนนะ เออค่ะ ถ้าใช้กรรไกรมันจะอันนั้นกว่า อืม มันจะได้เยอะกว่า ดีกว่าเราฆ่าอีก เหล็ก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  เหล็กอยู่ไหนวะ เออ ได้มา มาสองอัน ปึ๊บ ถ้าใช้กรรไกรมันจะได้ขนแกะที่เยอะกว่าครับผม บินไป โอ้ย ดีนะเนี่ยที่เรามีแบบชุดเกราะไอรอนแมนบินไปบินมาเนี่ย เออ มันทำให้รวดเร็วขึ้นเยอะเลย ถ้าไม่งั้นผมคงกดอะไรว่าจุด checkpoint warp ไป warp มาแล้ว อืม โอเคครับ เก็บขนแกะมา เฮ้ย นี่ขนแกะสีดำจะได้ไม่ต้อง craft อีก มีแมงมุมอยู่ ฆ่าแมงมุมเอาใยก่อน โอ้ยแหลก โอ้ยกระตุกเลย นี่ฆ่าแมงมุมไป ได้มากี่อันละ โอ้ยสิบหกอันพอแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยกดผิด เผื่อไปยิงเลเซอร์อีก เก็บมา ตัดให้โล้นเกรียนไปเลย นี่เก็บมา เก็บมา แล้วก็เก็บมา เก็บมา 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 เยอะมาก สามสิบอันแล้วผมว่าผมพอดีกว่า ผมมีแผนว่าจะสร้างบ้านที่อื่นด้วยนะครับผม ก็ยังไม่ใช่แถวนี้นะ อืม ต้องใช้ขนแกะกี่อันเอ่ย ต้องใช้ขนแกะทั้งหมดแปดอันนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่สองอัน ต้องใช้อีกหก สาม สี่ ห้า หก ปึ๊บ แล้วก็เอามาล้อมรอบ เสร็จปุ๊บก็นี่ ได้แล้วกระเป๋าสีดำ ผมชอบสีดำ ผมชอบสีดำ แล้วก็ผมต้องการอาวุธสักอาวุธหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้มันคราฟอะไรไม่ได้ มันคราฟไม่ได้เลย มันต้องไปหาเอาอย่างเดียวครับ หรือต้องหลอม ต้องคราฟเตาหลอม ซึ่งไม่รู้ว่าทำไง อาจจะรู้แต่ว่าทำไม่เป็นก็ได้ อาวุธผมว่าผมอยากได้หมัดหนามหนึ่งอันเว้ย ใช่ครับผมอยากได้หมัดหนามหนึ่งอันแล้วก็ดาบตีเร็วๆ เพราะตอนนี้ damage เราก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม ผมว่าผมจะเลือกเป็นดาบ ดาบ อันนี้ครับดาบที่เราคุ้นเคยกัน เป็น diamond เลย ผมจะทำเป็น diamond เลย อันนี้ก็ต้องใช้หนังเฮ้ย ใช้ขนแกะได้ โอเค ขนแกะเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เอาไปเลย แล้วกัน แต่ก่อนอื่นก่อนได้ stick ก่อนถอยไปหน่อยตีเดี๋ยวค้าทิ้งเลย อืม แล้วก็ craft มา อืม ได้มาสี่อัน เสร็จปุ๊บเราขอ diamond หน่อย diamond มีเก้าใช้ใช้เผื่อครับผม เดี๋ยวมันก็หมดนะ เดี๋ยวไปหาไม่ได้ ได้ดาบมาแล้วหนึ่งอัน แล้วผมอยากทดสอบดาบด้วย แล้วผมอยากได้หมัดใช่ไหมต้อง craft หมัดนี้ก่อน ต้องใช้เป็น หนัง หนังหนึ่ง หนังหนึ่ง นี้หนึ่ง ก็จะได้หมัดแล้วเราก็ต้องใช้เหล็ก จึ๊บก็จะได้เป็นหมัดหนามา ฮ่าฮ่า ต่อยต่อย คือ damage เราอะเยอะอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเรามีพลังของสไปเดอร์แมน และเราจะเน้นไปทางด้านความเร็วด้วย เนี่ย ทีเดียวตาย ปกติก็หมัดทีเดียวตายอยู่ปะอยู่แล้วปะวะ เออ หมัดทีเดียวก็ทีเดียวตายอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะจะ damage แรงขึ้นนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อน ปึ๊บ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  ก็ปึ๊บปึ๊บ มีอาวุธใหม่แล้วอ่ะ ดาบก็ ไม่รู้จะเอาไปทดสอบตัวอะไรอ่ะ ต้องรอตอนกลางคืนเท่านั้นอ่ะ เดี๋ยวรอตอนกลางคืนนะครับผม แล้วผมก็จะมาชกไอ้พวก ซอมบี้ดูนะครับผม ซอมบี้ตีประมาณ สองสาม ครั้งถึงจะตายนะผม ที่ใช้หมัดเปล่าธรรมดา มาดูกันว่ามันจะตายเร็วหรือว่าตายช้าลงนะ รู้ต้องตายเร็วขึ้นแล้วอยู่แล้วแหละ ก็เพราะว่ามันมีหมัดขนาดนี้แล้วอ่ะ เออ ใช่ไหมแกะ กูจะฆ่ามึง แบบเนี้ย เนี่ย ครั้งเดียวแบบเบาๆเลย ดาบต่อให้ดาบเลย ดาบก็ตาย เฮ้ย enchant มา enchant เวล เวลเหลือด้วย เวลเหลือ enchant สักนิดว่ะ เวลกูเหลือเหลือ แต่ lapis เหลือไหม lapis อยู่ไหน เฮ้ย อ๋ออ๋อเหลืออยู่ ดูไม่มี แมว แมวปึ๊บ โอเค enchant สักหน่อยครับ เวลมันเหลือ ได้ฉกชินคีสังหารอะไรมากิจสังหาร แล้วก็นี่ได้อันนี้ได้คงทนกับกระเด็นกลับนะฮะผม เอ้า เอาอีบ้าบัตรหาย อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้ยตกใจหมด อันนี้ได้เป็นกระเด็นกลับ อาหารกูวะ โอ้ยกดผิด อ๋อเก็บอาหารกูไป กระเด็นกลับนะฮะผม สำหรับตัวอะไรที่เลือดเยอะบอลสิบมันต้องมีอยู่แล้วตัวเลือดเยอะไหนดูดิกระเด็นขนาดไหนกันเชียว โอ้กระเด็นไกลอยู่ นี่ไงมันต้องรอตอนกลางคืนอ่ะจะตอนกลางคืนพอดีเลยเดี๋ยวบินเล่น บินเล่นแป๊บอืมสะอึกไปทีครับ ชึบเงี้ย สวมหมวกด้วย บินเล่นไปฟูด เจอแม่มดว่ะ ต่อยกระเด็นไปเอ้ย ฮึบ นี่ครับผม ฮึบ บินโชว์บินโชว์ อืม หมัดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตีแมงมุมสองครั้งตายครับ โอ้ย โดนได้ไงเนี่ย กดผิดจะกดยิง laser beam เออเออบินไปดิ นี่ไง ปึ๊บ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  ปิดปิดปิดคำบรรยายโอเคตอนคืนแล้วนะครับผมก็ต่อยม้าเล่น อ่าเป็นไงม้ากระเด็นกลับสองรอบตาย เออมันดีเปล่าวะเนี่ยแล้วเราก็จะมาฆ่าแกด้วยดาบ เงี้ยวโอ้ย เงี้ยว เกิดสักทีเกิดสักทีผมก็จะไม่สู้ทั้งคืนนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันนานเกินไปนะโอเคทีเดียวตายเฮ้ยดาบดีดาบดีถือว่าดีเลยทีเดียวตาย ทีเดียว creeper ตายแล้วครับผม ปึ๊บ เกาะอีกแล้ว ปึ๊บชุบปึ๊บปึ๊บ พิว ปึ๊บ พิวปึ๊บ โอ้สนุกสนุกสนุกมากสนุกเงี้ยวนั่น ฮึบอืมโดนน้ำไปทีเหมือน ฮึบอืมขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ฮึบ เล่นอะไรเป็นเด็กเลยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กดปีน เกิดหน่อยเกิดหน่อยฉันอยากลองหมัดฉันหมัดหนามารู้จักไหม นี่ยิงไปเปิดอืมปิด นี่กระเด็นไป laser beam แล้วปิดคำบรรยายด้วย ไม่งั้นมันจะมีเสียงพูด ออกมา อ๋อผมรู้ครับผมรู้ combo แล้วผมรู้ combo แล้วมันกระเด็นกลับใช่ไหมเราก็จะสามารถใช้ laser beam ติดต่อได้ก็คือแบบนี้นี่ โอ้โคตรเท่อะนี่โอ้วันนี้เท่จริงเท่จริงเท่กว่าใช้ดาบเหล็กเยอะเลยเพราะว่ามันกระเด็นกลับค่อนข้างไกลครับนี่ มาลองดาบกันครับผม ไหนวะ แหมตายหมดเลย เพิ่งรีบตายทีคุณเธอ creeper ก็รู้ไปแล้วครับว่าทีเดียวตาย โอ้ถ้าเมื่อกี้ระเบิดอัดกูฮาเลยนะ โอเค มาครับเจอ skeleton อยู่ก็ ยิง laser beam อัดไปก่อน เฮ้ย บ้านะ อันนี้ใส่เกราะอ่ะมันก็เลยทีเดียวไม่ตาย เฮ้ยมันทีเดียวตายเลยเหรอ น้ำเมจก็ต้องแปลว่ามากกว่ายี่สิบแน่ มาซอมบี้อาจจะเมื่อกี้อาจจะเลือดน้อย เฮ้ย ทีเดียวตาย เฮ้ยปรสิต ว่าไงเจะปรสิตตัวน้อยน่ารักจังเลยเจอ laser beam กูหน่อย เออกูประกาศสักดากูเรียกเรียกเรียกใครมาก็ได้ เออให้มันเป็นแบบปรสิตหน่อย นี่ไง เฮ้ยตกใจหมด นี่อัดไป นี่เป็นไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนนี่มันดีอย่างนี้นี่เองเฮ้ยอัดไป โห damage แรงมากครับผม ก็ไม่เอ้ยกูโดนอะไร ไม่มีเสียงแปลกๆด้วย กูติดเชื้อ ผมติดเชื้อประมาณสองนาทีครึ่ง ก็ช่างมันก่อนแล้วกันครับมันน่าจะไม่ทำอะไรเรามากหรอก เอาเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะผมจะอัปเดต อะไรตลอดเลยนะครับผม อัปเดตก็อัปเดตในนั้นแหละเฮ้ย แปลงร่างต่อหน้าต่อตาฉันเลยงั้นเหรอตาย เฮ้ยเฮ้ยมันตีมันตีมันตีแล้วมันตีแล้วเฮ้ยมันตีมันตี มันเริ่มตีแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ถ้าเล่นในแบบปกติมันไม่ตีนะนะมันหนีนะนะ เฮ้ยแปลงร่างต่อหน้าต่อตาตายไปก่อน ชิบหายแล้วไงคุณผู้ชมติดตาม อี พี หน้านะโอ้รู้สึกว่ามันจะเดือดมากแล้วครับเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วครับผมขอสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม